โอ้สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญมีบาดาลนะครับ วันนี้ก็เจอกันเช่นเคยครับกับทีมงานเรานะครับเจาะบ่อเช่นเคยครับ วันนี้ก็มาที่ร้อยเอ็ดนะครับผมอำเภอโพนทองครับ ตอนนี้ก็ขุดเจาะ ไปแล้วสี่สิบเมตรครับเจอน้ำแล้วนะครับผม ครับ น้ำก็เยอะแล้วนะครับ นี้เรามาทำบ่อหกคูณสี่นิ้วนะครับ ลูกค้าเจาะสี่สิบเมตรนะบ่อนี้นะครับหกคูณสี่ บ่อนี้ขออนุญาตถูกต้องนะครับผม ก็โพนทองร้อยเอ็ดครับ นี่คือใบอนุญาตนะผม นะขอของ่ายหรือเปล่าครับบอก เอฟ ซี หน่อย
อ๋อของง่ายครับ
ใบใบอนุญาตของ่ายไหม
ของง่ายครับ
บอกบอกบอก เอฟ ซี หน่อยครับ
ยื่น ยื่นเอกสารก็ได้เลยใช้เวลาทำการประมาณสองอาทิตย์
ไปไปนานไหมครับ
ไม่นานครับสองอาทิตย์ประมาณ
กี่ ประมาณสองอาทิตย์ครับขอไม่ยากครับเนี่ยครับถูกต้องตามกฎหมายเลยครับเรา
ครับผมไม่ยาก
ทำตามกฎหมายนะครับ ขอไม่ยากนะครับผม ใช้เวลาไม่นานนะครับก็ สบายใจนะครับ จะไม่ได้กลัวว่าโดนหลอกนะครับผม ก็ ลูกค้าท่านขออนุญาตครับขอละไอ้ค่าค่าขอเท่าไหร่ครับ
อ๋อก็เอกสารเอามากรอกก็สิบบาทแล้ว ส่วนจะได้รับใบอนุญาตมาแล้วก็ห้าร้อย
โอ้ห้าร้อยบาทนะครับ
ห้าร้อยบาท
ค่าดำเนินการห้าร้อยนะครับค่าขออนุญาตนะครับห้าร้อยบาท ไม่ยากนะครับ สบายใจเนาะครับขออนุญาตถูกต้องครับผมโอเค
ครับสบายใจครับ
นี่น้ำน้ำมาแล้วนะผม ในน้ำก็มาแล้ว ไปมานี่เลยครับ ตอนนี้ก็ลูกค้าก็วางแผนเจาะแค่สี่สิบเมตรครับไม่ลึก ครับบ่อนี้เจาะไม่นานครับแค่ชั่วโมงเดียวก็เสร็จแล้วนะครับสี่สิบห้าเมตรนะครับผม ก็ถือว่าเจาะง่ายครับ ก็ประมาณนี้ครับลูกค้าทำถูกต้องตามกฎหมายนะครับขออนุญาตเจาะบ่อ ถูกต้องนะครับผม ก็ ไม่ยากครับห้าร้อยค่าขออนุญาตนะครับ ก็เสียเวลาประมาณสองอาทิตย์กว่าๆครับได้ เราก็มาขุดเจาะแป๊บเดียวครับก็ไม่ยาก ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม